เอา stop stop ชักต้อง stop เลยนะ เอาใหม่นะ พี่ๆเห็นใครขยับไหมคะ Lucy Lucas เห็นใครไหม ไม่เห็นไม่เห็น โอเค ใจดีมากเลย เริ่มแรกนะคะ เอาใหม่นะ Lucy and Lucas เอาหยุดก่อนนะคะหยุดก่อนนะหยุดก่อนนะ ตัวเล็กหยุดก่อนนะคะ ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานแอบวิ่งแอบวิ่งเอาใหม่นะ Lucy and Lucas Lucy and Lucas Lucy and Lucas โอเค คนแรกแตะได้แล้วนะคะ คนต่อไปเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ Lucy and Lucas Lucy Lucy and Lucas โอเค อีกรอบ อีกรอบ Lucy and Lucas จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว Lucy and Lucas โอเค ค่ะเชิญเลยค่ะ รับรางวัลได้เลยนะคะ อันนี้พี่หนึ่งพี่หนึ่งว่า พี่
เอาหยวนเร็วเร็วเขาแจกของเร็ว
ให้น้องเลือกเลย
เมื่อกี้หนูไปทำอะไรคะ เมื่อกี้หนูทำอะไรมาคะ
วันนี้เบสเล่นเกมแบบว่า ได้ขนมและพอไปถ่ายรูปกับเขาแล้วก็
ไหนได้อีกไหมคะ
ได้เล่นเกมไปเรียนยุงชนะ
อีกรอบไหมคะอีกรอบไหมคะ
เล่นไหม